รหัสแดงรหัสแดงขอให้ทุกหน่วยโปรดทราบเปิดการป้องกันภัยระดับสูงสุดขอให้กลุ่มอัศวินฟาวเรียนทุกท่านมารวมกันอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าด่วนตอนนี้เราพบตัวของสาวน้อยผู้พกลูกปักเขียบเดินไปมาอาละวาดไปทั่วจากรายงานที่เราได้ทราบมาตอนนี้สาวน้อยคนนี้ได้ระเบิดภูเขาไปแล้วทั้งหมดสองลูกขอให้อัศวินทุกท่านเตรียมพร้อมกับการปะทะในครั้งนี้จากข้อมูลที่เราได้จากแหล่งข่าวสารรูปร่างของมหันตภัยร้ายครั้งนี้เป็นสาวน้อยตัวเล็กคนหนึ่งที่น่ารักแต่ขอให้ทุกท่านระวังเธอให้ดีเพราะว่าเธอนั้นมีพลังทำลายล้างที่มหาศาลขอให้ชาวเมืองมอนสเตดทุกท่านโปรดรักษาตัวเองอยู่ในบ้านของพวกท่านและอย่าได้ออกมาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงขอให้องค์เทพอวตารคุ้มครองเราจากอสูรร้ายตนนี้ด้วยเถิดเอาละครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Purple Bunny นั่นเองครับผู้ที่คุณภาพไม่ต่ำแต่ก็ยังเสลือทำคลิปเหมือนเดิมนะครับจากที่เปิดคลิปไปนะครับไม่ต้องเดาเลยครับตัวละครที่ผมจะเอามาพูดถึงในวันนี้ครับก็ไม่ใช่ใครอื่นครับแต่นั่นก็คือน้องคีนั่นเองครับหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าฮะพี่อะไรเนี่ยคีเนี่ยคนก็ทำกันไปตั้งเยอะแล้วนะพี่มาทำอะไรกันตอนนี้เนี่ยฮะผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับถึงผมจะทำตัวละครเนื้อเรื่องหลังชาวบ้านเขากันเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงเลยครับหากเป็น Purple Bunny เนี่ยสไตล์การเล่านะครับไม่เหมือนคนปกติทั่วไปแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปในอนาคตกันด้วยนะครับและถ้าผมพูดชื่อตัวละครหรือเล่าประเด็นผิดไปตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยมาก่อนเลยนะครับซึ่งถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปเริ่มดูคลิปกันเลยครับในกองอัศวินฟาวเลียนครับมีอัศวินดอกไม้เพลิงคนหนึ่งครับที่เธอนะครับมักจะพกลูกบักเขียบไปกับตัวเสมอนั่นเองครับซึ่งเธอนะครับก็มักจะมาพร้อมกับประกายไฟที่ระยิบระยับไปทั่วทุกที่นั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นครับเก่งแค่ไหนเนี่ยก็แพ้สายตาพิฆาตมารของจีนนั่นเองครับซึ่งเธอนะครับก็มักจะถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ในห้องครับแต่ถึงอย่างนั้นครับคีเนี่ยก็เป็นแค่เด็กครับเธอไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาอะไรหรอกครับซึ่งคีนะครับเป็นสาวน้อยตัวเล็กครับที่พลังงานสูงนะครับชอบเที่ยวเล่นนะครับและเรียกได้ว่าเธอนะครับถอดแบบมาจากแม่ของเธอนะครับเป๊ะๆนั่นเองครับและเธอนะครับก็ยังเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์อีกด้วยนะครับเพราะว่าเธอนะครับชอบประกอบวัตถุที่เป็นระเบิดนั่นเองครับและเธอนะครับก็ไม่เคยสะดุ้งหรือตกใจกับเสียงที่เกิดขึ้นดังๆจากการระเบิดครับแต่ในทางกลับกันครับมันกลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเป็นอย่างมากครับคีนะครับโปรดปรานในการสร้างระเบิดเป็นอย่างมากครับเธอนะครับชอบสร้างระเบิดครับและเธอนะครับมักจะมีความสุขมากครับเวลาที่ระเบิดของเธอนะครับทำงานตามที่เธอต้องการครับยกตัวอย่างนะครับเหมือนกับตุ๊กตาบารอนบันนี่ของเอมเบอร์นั่นเองครับซึ่งถ้าเอาจริงๆครับคีเนี่ยก็เหมือนเด็กสาวทั่วไปครับที่อยู่ในวัยซนครับแต่แย่หน่อยครับที่เวลาคีจะเล่นกับใครเนี่ยต้องมีเสียงระเบิดเปี้ยงป้างมานั่นเองครับเรียกได้ว่าเดอิดาระจากแสงอุสามาเห็นเข้านะครับประมาณว่าโอ้คีสาวน้อยเธอเข้าใจความงามของศิลปะมันต้องระเบิดแล้วสินะฉันเนี่ยภูมิใจในตัวเธอจริงๆนะสาวน้อยถึงแม้ว่าเราสองคนเนี่ยจะไม่รู้จักกันและถึงฉันจะตายไปนานแล้วก็ตามเนี่ยซึ่งพอคุณฟังมาถึงท่อนตรงนี้ครับคุณก็จะมองว่าโอ้คีเนี่ยก็เป็นแค่เด็กดื้อคนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากหรอกนะพี่แต่ความจริงแล้วครับคุณรู้หรือไม่ครับว่างานอดิเรกของคีเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวครับคีนะครับมีงานอดิเรกครับนั่นก็คือการระเบิดปลานั่นเองครับซึ่งเธอนะครับก็มักจะโยนระเบิดของเธอนะครับลงไปในแม่น้ำครับโดยการระเบิดจากภายในครับทำให้ปลานะครับลอยน็อกเอาท์ขึ้นมานั่นเองครับและเสร็จแล้วนะครับคีเนี่ยก็จะดีใจมากครับประมาณว่าว้าวปลาขึ้นมาเต็มเลยดูสิคุณจีนจีนนะครับก็จะยืนมองประมาณว่าคลีฉันขอสั่งให้เธอกลับไปที่ห้องนอนของเธอเดี๋ยวนี้นะบัดดาวแต่ถึงอย่างนั้นครับเราก็ไม่สามารถว่าน้องได้ครับเพราะว่าน้องคีเนี่ยเธอยังเป็นแค่เด็กครับเธอยังไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาอะไรมากครับเราดูจากทรงเธอเนี่ยเราก็รู้แล้วครับว่าคีนะครับเป็นเด็กที่อ่อนต่อโลกมากครับและหลายครั้งนะครับสิ่งรอบตัวของเธอนะครับก็กดดันเธอทำให้เธอนะครับสับสนนั่นเองครับซึ่งมันก็ทำให้เธอนะครับไม่เข้าใจความหมายของผู้ใหญ่ในบางครั้งครับยกตัวอย่างนะครับคีนะครับมองว่าอุตสาหกรรมไวน์ของมอนสเตดของครอบครัวดีลุกเนี่ย เป็นปีศาจร้ายนั่นเองครับซึ่งมีตัวตนอยู่จริงครับซึ่งเธอนะครับก็ไปฟังดีโอนาพูดมานั่นเองครับซึ่งบวกกับการที่ดีลุกนะครับทำหน้าบึ้งตลอดเวลานะครับทำให้เธอนะครับคิดว่าอ่ะคุณดีลุกเป็นคนไม่ดีแน่นอน ซึ่งเราก็โทษใครไม่ได้ครับต้องโทษดีโอนาคนเดียวเลยครับดีโอนาเธอกล้า discredit ดีลุกด้วยวิธีนี้กันเหรอเจ้าเล่ห์จริงๆ ซึ่งคีนะครับก็มีศักดิ์เป็นอัศวินฟาวเลียนเต็มตัวครับแต่ด้วยความซนของเธอนะครับเธอนะครับมักจะหาปัญหาให้กับตัวเองเสมอครับและเธอนะครับก็มักจะหนีปัญหาเหล่านั้นนะครับด้วยวิธีการแบบเด็กๆนั่นเองครับแต่ในท้ายที่สุดครับเธอเนี่ยก็จะถูกจีนจับได้ครับและก็ถูกกักบริเวณนั่นเองครับและถึงแม้ว่าคีนะครับจะสำนึกผิดในบางครั้งนะครับแต่เธอนะครับก็มักจะลืมสาเหตุที่มันเกิดเรื่องเสมอครับและหลังจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็จะใช้เวลาของเธอนะครับในการคิดสูตรระเบิดใหม่ๆขึ้นมานั่นเองครับซึ่งคีนะครับก็ชอบรุ่นพี่อัศวินทุกคนเป็นอย่างมากครับและในทางกลับกันครับเธอนะครับก็เป็นที่รักของผู้ใหญ่หลายคนเป็นอย่างมากครับซึ่งคีนะครับก็ติดเคยะและอัลเบโดเป็นพิเศษนั่นเองครับเธอนะครับมักจะยึดกฎเอาตัวรอดของเคยะนะครับเป็นหลักเสมอนั่นเองครับส่วนอัลเบโดนะครับคีเนี่ยก็รักอัลเบโดเหมือนกับพี่ชายของตัวเองนั่นเองครับเพราะว่าอัลเบโดนะครับคอยดูแลเธออยู่เสมอนั่นเองครับส่วนพ่อแม่ของคีนะครับก็ยังมีความสัมพันธ์เหมือนเดิมไม่เสื่อมคลายครับแต่เพียงแค่ทั้งสามนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองครับเพราะว่าในทางฝั่งพ่อแม่ของคีนะครับทั้งคู่เนี่ยออกเดินทางไปที่ไกลแสนไกลนั่นเองครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาตอนไหนครับคีนะครับชอบตุ๊กตานุ่มนิ่มครับแล้วก็ชอบกินปลาครับแต่มีนิสัยที่ไม่ค่อยชอบกินปูมากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันแกะเนื้อกินค่อนข้างยากครับและถึงแม้ว่าคีจะแกะได้นะครับแต่เนื้อของมันนะครับก็ค่อนข้างน้อยครับและคุณนะครับอาจจะสงสัยครับว่าในบรรดาอัศวินฟาวเลียนใครนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดครับซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นะครับก็มักจะพูดถึงสามคนนี้เสมอครับเวลาพวกเขาพูดถึงอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดครับคนแรกนะครับก็คือปรมาจารย์ผู้มีชื่อเสียงอย่างจีนครับคนที่สองนะครับนั่นก็คือผู้พันทหารม้าอย่างเคยะครับและคนสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าพ่อผู้ลึกลับอย่างดีรุกนั่นเองครับแต่ก็มีบางคนนะครับอ้างว่าพวกเขานะครับได้เห็นอัศวินชุดแดงคนหนึ่งนะครับเธอนะครับสามารถระเบิดเทือกเขาทั้งลูกนะครับด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวครับซึ่งหากคุณนะครับต้องการพบกับอัศวินผู้ลึกลับคนนี้นะครับคุณเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยครับคุณนะครับแค่ไปที่ห้องขังเดี่ยวของกองบัญชาการอัศวินฟาวเลียนครับและคุณนะครับก็จะพบกับเธอคนนั้นนั่นเองครับแต่เมื่อวันใดนะครับที่ห้องขังนั้นนะครับว่างเมื่อไหร่นะครับก็จะเกิดมหันตภัยร้ายหรือเหตุร้ายที่เกิดจากการระเบิดขึ้นแน่นอนครับเรียกได้ว่าถ้าคีหายไปเมื่อไหร่นะครับให้เปิดรหัสแดงทันทีครับอันนี้หยอกหยอกนะครับไม่มีในบทและคีนะครับเธอเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีนะครับในเรื่องความอันตรายของเธอนั่นเองครับซึ่งเธอนะครับก็มียศทางการเป็นอัศวินของกลุ่มฟาวเลียนครับและถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของเธอนะครับเรียกได้ว่าหาคู่ปรับไม่ได้เลยครับและถึงแม้ว่าเธอนะครับจะเป็นแค่เด็กเนี่ยแต่คุณก็ไม่ควรสบประมาทเธอเป็นอันขาดครับเพราะว่าภายใต้ใบหน้าอันน่ารักของเธอนะครับและคำพูดของเธอที่แสนหอมหวานนะครับซ่อนเร้นพลังทำลายล้างที่เกินจะจินตนาการได้ครับยกตัวอย่างนะครับหากคุณทำให้คีร้องไห้นะครับแน่นอนครับคุณจะโดนระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่นอกจากนั้นนะครับคุณจะโดนอัศวินคนอื่นในคณะฟาวเลียนนะครับรุมกระทืบเข้าให้ครับเพราะว่าเหมือนที่เรารู้กันดีครับว่าคีนะครับเป็นที่รักขนาดไหนครับถึงแม้ว่าเธอนะครับจะซนไปหน่อยก็ตามครับแม้ว่าเด็กในมอนสเตดคนอื่นๆนะครับจะมีอายุเท่าเธอนะครับแต่พวกเขานะครับก็จะเล่นของเล่นทั่วๆไปครับแต่ของเล่นชิ้นโปรดของคีนะครับนั่นก็คือระเบิดที่มีชีวิตนั่นเองครับและเมื่อ สาม ปีที่แล้วครับคีเนี่ยก็ได้รับการไว้วางใจให้เป็นหนึ่งในอัศวินฟาวเลียนครับโดยพ่อแม่ของเธอนั่นเองครับซึ่งพ่อแม่ของคีนะครับก็เป็นนักผจญภัยที่มีชื่อเสียงพอสมควรครับอันที่จริงคำว่าพอสมควรเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปครับสำหรับแม่ของคีนะครับก็ได้สร้างวีรกรรมไว้อย่างมากมายนั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่าวีรกรรมของแม่ของเธอนะครับเป็นตำนานเลยก็ว่าได้ครับซึ่งคีเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความอยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง ครับเธอนะครับมีความหลงใหลในวัตถุระเบิดเป็นอย่างมากครับและด้วยความไร้เดียงสาของเธอและความกระตือรือร้นของเธอนะครับทำให้เธอนะครับชอบสำรวจทุกที่นั่นเองครับและในบางครั้งนะครับเธอนะครับก็มักจะสร้างปัญหากับสิ่งเหล่านั้นเสมอครับและภายใต้การคุ้มครองของกลุ่มอัศวินฟอร์เรียนนะครับเธอก็ได้รับการคุ้มครองจากอันตรายต่างๆและเจตนาร้ายนะครับเพราะว่าแน่นอนครับมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเหมือนกันครับคีนะครับอาจจะมีคนที่เจตนาร้ายต่อเธอก็ได้ครับและในไม่ช้านะครับเด็กสาวคนนี้นะครับก็ได้สร้างสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกสลายให้กับทุกคนในกลุ่มฟอร์เรียนนั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นครับมันก็ไม่ได้ช่วยให้คีนะครับพ้นโทษจากจีนนั่นเองครับคีนะครับมักจะถูกส่งตัวนะครับไปอยู่ในห้องขังเดี่ยวหรือว่าห้องนอนของเธอนะครับและเธอนะครับก็มักจะช่วยเอมเบอร์นะครับในการพัฒนาหุ่นบารอนบันนี่ของเธอนั่นเองครับตลอดจนการพัฒนาระเบิดแบบใหม่ครับซึ่งผู้คนและสิ่งของพวกนี้ครับต่างเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของเธอนั่นเองครับว่ากันว่าลูกไม้นะครับหล่นไม่ไกลต้นนะครับจีนนะครับถอนหายใจลงครับในขณะที่เธอนะครับนั่งในโต๊ะทำงานของเธอนะครับและเริ่มฟังรายงานความเสียหายที่เกิดจากเพลิงไหม้ไฟป่าหรือแม้แต่โกดังถูกระเบิดทิ้งนะครับและไม่ต้องพูดถึงจำนวนการลดลงของปลาในทะเลสาบสตาร์เฟลครับที่มันลดลงอย่างผิดธรรมชาติครับซึ่งความเสียหายทั้งหมดนี้ครับก็ไม่ใช่ใครอื่นครับแต่นั่นก็คือ Klee นั่นเองครับและเมื่อ Klee นะครับต้องเผชิญหน้ากับสายตาพิฆาตมารของจีนนะครับเธอนะครับก็กลายเป็นสาวน้อยที่ดูไร้พิษสงไปทันทีครับเธอนะครับจึงต้องยอมจำนนส่งระเบิดที่เธอนะครับซ่อนไว้ทั้งหมดนั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับ Klee นะครับก็จะถูกพาไปที่ห้องของเธอนะครับและก็จะถูกกักบริเวณนั่นเองครับและแม้ว่า Klee นะครับจะรู้ตัวว่าผิดนะครับแต่เธอนะครับก็จะร้องไห้ทั้งน้ำตาครับและเหตุการณ์เพลิงป่าหรือไฟไหม้พวกนี้ครับก็มักจะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นครับ Klee เนี่ยก็พยายามช่วยจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เสมอนั่นเองครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่ Klee นะครับไปจัดการเนี่ยก็คือปัญหาของตัวเองทั้งนั้นแหละครับแต่ถึงอย่างนั้นครับด้วยบุคลิกที่ซุ่มซ่ามของเธอและประมาทนะครับก็ทำให้ทุกอย่างนะครับแย่ลงไปอีกครับยกตัวอย่างนะครับเธอเคยอยากจะขอโทษทุกคนด้วยการทำบาร์บีคิวนะครับแต่ก็จบด้วยการส่งเตาบาร์บีคิวนะครับไปต่างโลกนั่นเองครับเธอนะครับใช้แรงระเบิดของเธอนะครับในการจุดไฟครับซึ่งนั่นนะครับก็เลยทำให้เตาบาร์บีคิวนะครับระเบิดครับแล้วก็บินขึ้นไปสู่ท้องฟ้านั่นเองครับและในบางครั้งนะครับคีเนี่ยก็เผลอจุดไฟโดยไม่ตั้งใจขึ้นมานะครับและเธอนะครับก็พยายามที่จะดับมันนั่นเองครับซึ่งเธอนะครับก็จะดับมันด้วยลมครับและคุณก็รู้ดีครับว่าไฟกับลมครับจะเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนครับมันทำให้ไฟนะครับลุกแรงขึ้นนั่นเองครับซึ่งคีนะครับก็ไม่ใช่เด็กที่ไม่ดีครับแต่เธอนะครับเป็นเด็กที่ติดเล่นครับแล้วก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นครับและก็ซุ่มซ่ามด้วยครับผมแถมให้และในเวลาที่เธอนะครับทำงานล้มเหลวในบางครั้งนะครับมันก็มักจะนำพาปัญหาที่ยิ่งใหญ่มาเสมอนั่นเองครับและทุกครั้งที่มีปัญหานะครับเธอเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขมันครับแต่ในทางกลับกันนะครับในเวลาที่เธอต้องการที่จะแก้ไขมันนะครับมันก็ทำให้ทุกอย่างนะครับแย่ลงนั่นเองครับและแม้ว่าจีนะครับจะปล่อยให้คีนะครับออกจากการกักบริเวณแล้วเนี่ยแต่ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ สองถึงสาม วันเนี่ยนะครับเสียงระเบิดนะครับก็จะกลับสู่มอนสเตอร์นะครับและหลังจากนั้นนะครับคีนะครับก็จะกลับไปสู่ห้องของเธอเหมือนเดิมนั่นเองครับและถึงแม้ว่าคีนะครับจะลงเอยด้วยการสร้างปัญหาในเมืองมอนสเตดอยู่เสมอนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับทักษะการใช้ระเบิดของเธอนะครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากครับหากใช้อย่างถูกวิธีนะและมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่จีนเนี่ยสามารถชนะฝูงของฮิลิเชอร์ที่บุกรุกนะครับโดยการใช้ความสามารถระเบิดของคีเพียงอย่างเดียวนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยแรงระเบิดของคีนะครับก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของ Stormbearer Mountain ไปตลอดกาลนั่นเองครับอธิบายง่ายๆครับพลังของคีนะครับค่อนข้าง โอ พี ครับหากคุณใช้อย่างถูกวิธีนะแต่ในทางตรงกันข้ามครับหากคุณใช้อย่างไม่ถูกวิธีครับมันจะระเบิดบ้านเผากระท่อมไปทุกที่นั่นเองครับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับตำนานของอัศวินสีแดงแห่งเทือกเขา Stormbearer นะครับก็ได้เริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมืองมอนสตาร์ครับและมีข่าวลือครับว่าเธอนะครับสวมชุดสีแดงครับและคว้า สมบัติที่ล้ำค่าของกลุ่มอัศวินฟาวเรียนไว้ในครอบครองครับอย่างไรก็ตามครับมีเพียงแค่คีคนเดียวเท่านั้นครับที่รู้ว่าสมบัตินั้นคืออะไรครับซึ่งไอ้สมบัติชิ้นนั้นครับมันก็แค่หนังสือโน้ตที่คีนะครับบันทึกเรื่องราวของเธอกับการผจญภัยของเธอไว้นั่นเองครับและก็มีเรื่องราวของแม่ของคีนะครับที่เขียนไว้นิดหน่อยนั่นเองครับซึ่งสำหรับคีนะครับกลุ่มอัศวินฟาวเรียนเนี่ยก็คือครอบครัวของเธอนั่นเองครับเธอนะครับไม่สามารถนึกภาพออกเลยครับว่าชีวิตของเธอนะครับจะเป็นยังไงครับหากไม่มีพวกเขานะครับพวกเขานะครับเป็นต้นแบบที่ดีให้กับคีเสมอมาครับและก็ยังเป็นคนที่ดูแลเธอนะครับในเวลาที่แม่ของเธอนะครับไม่อยู่ครับซึ่งเรียกได้ว่าแม่ของเธอนะครับหรือว่าอลิสเนี่ยเป็นนักผจญภัยที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับซึ่งแม่ของคีนะครับก็เป็นผู้เขียนหนังสือ Tyvian Travel Guide นั่นเองครับซึ่งเป็นหนังสือยอดนิยมเลยก็ว่าได้ครับซึ่งเอาจริงๆครับแม่ของคีนะครับเรียกได้ว่า Amazing ทุกอย่างครับเธอนะครับเป็นคนที่เก่งในเกือบทุกๆด้านครับซึ่งถึงแม้ว่าคีนะครับตอนนั้นเนี่ยเธอยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆนะครับแต่แม่ของเธอนะครับก็ได้สอนคีนะครับไว้หลายอย่างนั่นเองครับเช่นการเพิ่มน้ำหนักดินปืนครับหรือการเลือกใช้ฟิวส์นะครับซึ่งแม่ของคีนะครับก็ได้สอนทักษะต่างๆไว้มากมายครับและความปรารถนาของแม่ของเธอนะครับมันก็ไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่มากครับสิ่งที่แม่ของเธอต้องการนะครับคือให้คีนะครับเป็นเด็กดีครับและก็เป็นเด็กที่มีความร่าเริงตลอดเวลานั่นเองครับและแม่ของเธอนะครับก็อยากให้คีนะครับแสดงผลงานและความคิดของเธอนะครับผ่านดอกไม้ไฟของเธอนั่นเองครับและถึงแม้ว่าพ่อแม่ของคีนะครับจะเดินทางไปยังที่อันตรายมากมายนะครับแต่พวกเขานะครับก็ไม่ต้องห่วงคีครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยรู้ดีครับว่าลูกสาวของพวกเขานะครับจะต้องโตมาเป็นสาวน้อยที่แข็งแกร่งแน่นอนครับและถึงแม้ว่าคีนะครับจะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆในตอนนี้ครับแต่เธอนะครับก็ใฝ่ฝันครับว่าเธอนะครับอยากจะเป็นแบบแม่ของเธอนั่นเองครับและมันก็เลยทำให้คีนะครับตั้งหน้าตั้งตานะครับตั้งใจทำระเบิดที่ดีที่สุดครับเพื่อให้แม่ของเธอนะครับภาคภูมิใจกับตัวเธอนั่นเองครับซึ่งคีนะครับก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นเพื่อนคนแรกของเธอนะครับนั่นก็คือโดโดโคะนั่นเองครับฮะอะไรนะพี่ใครคือโดโดโคะทำไมผมไม่เคยได้ยินตัวละครตัวนี้มาก่อนใช่ครับคุณไม่มีทางได้ยินตัวนี้หรอกครับเพราะว่ามันคือตุ๊กตาครับและตุ๊กตาตัวนี้ครับก็เป็นตุ๊กตาที่แม่ของคีนะครับมอบให้กับเธอนั่นเองครับซึ่งแม่ของเธอนะครับก็ได้ติดเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ครับไว้ที่ cover สี่แฉกของคีนั่นเองครับแขวนสะพายไว้บนกระเป๋าเป้ใบใหญ่ของเธอครับและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับคีกับโดโดโคะครับก็ไม่เคยแยกออกจากกันแม้แต่ครั้งเดียวครับและแม่ของคีนะครับก็ได้ให้เหตุผลครับว่าสิ่งนี้นะครับจะทำให้คีนะครับไม่เหงาครับและเธอนะครับก็จะมีเพื่อนที่ไว้ใจได้คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอนั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่าคีกับโดโดโคะนะครับก็ผจญภัยไปแล้วไม่รู้กี่ที่นั่นเองครับซึ่งยามใดนะครับที่พวกเขาทั้งสองเนี่ยตกอยู่ในอันตรายครับทั้งคู่นะครับก็จะช่วยเหลือกันและปกป้องซึ่งกันและกันนั่นเองครับยกตัวอย่างนะครับเหมือนกับเอมเบอร์กับบารอนบันนี่นั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่ากว่าเจ้าบารอนบันนี่ของเราเนี่ยจะไปช่วยเอมเบอร์ครับก็ต้องเต้นก่อนครับกลายเป็นมีมไปเลยและเมื่อเราพิจารณาถึงสิ่งอื่นนะครับที่อลิสกับลูกสาวของเธอนะครับเคยประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างนะครับสามารถเป็นระเบิดได้หมดครับเจ้าโดโดโคะของเราเนี่ยอาจจะเป็นระเบิดชนิดหนึ่งก็ได้ครับและคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมโดโดโคะเนี่ยชื่อมันถึงประหลาดขนาดนี้ครับเมื่อคุณเอาคำถามนี้ครับไปถามกับคีนะครับเธอก็จะหน้าแดงก่อนตอบอยู่สักพักครับแล้วเธอก็จะตอบครับว่ามันน่ะหมายถึงเพื่อนที่ดีที่สุดของคียังไงล่ะเรียกได้ว่าหลังจากคีตอบคำถามนี้ไปครับคุณเสี่ยงโดน เอฟ บี ไอ จับแน่นอนครับซึ่งหากคุณสงสัยนะครับว่าคีนะครับได้รับ vision มายังไงเนี่ยเธอนะครับก็จะตอบครับว่าไม่รู้ครับใช่ครับคีนะครับไม่รู้ว่าเธอนะครับได้รับ vision มายังไงครับคีนะครับได้รับ vision โดยธรรมชาตินะครับตั้งแต่ยังเด็กนั่นเองครับซึ่งตามคำบอกเล่าของคีนะครับตอนนั้นนะครับคีได้สร้างระเบิดที่เรียกได้ว่าใหญ่กว่า super big bang ซะอีกครับซึ่งเรียกได้ว่าการทดสอบระเบิดในครั้งนี้ครับมันทำให้ห้องทดลองของเธอนะครับไปต่างโลกนั่นเองครับเรียกได้ว่ามันระเบิดห้องทดลองของคีนะครับหายไปกับพริบตานั่นเองครับซึ่งสิ่งที่เหลือทิ้งไว้จากห้องทดลองของเธอนะครับก็คือขี้เถ้าและควันจากการระเบิดนั่นเองครับแต่แทนที่คีนะครับจะผิดหวังนะครับเธอกลับประหลาดใจเป็นอย่างมากครับเมื่อเห็น vision ของเธอนะครับลุกโชนออกมาจากขี้เถ้าเหล่านั้นครับและคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของทุกคนนะครับนั่นก็คือ ทำไม Klee ที่มีอายุน้อยถึงได้รับการตอบรับจากเหล่าเทพเร็วขนาดนี้ล่ะ เป็นเพราะพรสวรรค์ของเธอหรือว่าความหลงใหลในระเบิดของเธอกันแน่นะ หรือว่าลักษณะเฉพาะของเธอที่ได้รับมาจากแม่ และไม่ว่าคำตอบนะครับจะออกมาเป็นยังไงก็ตามเนี่ย เธอนะครับก็เป็นหนึ่งในน้อยคนมากครับที่ได้รับ vision มาตั้งแต่เกิดนั่นเองครับ ซึ่งนี่นะครับก็จะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของเธอนะครับที่จะไม่มีวันมอบให้ใครก็ตามเด็ดขาดครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง storyline ทั้งหมดของ Klee นั่นเองครับ เป็นไงครับชอบไหมครับ ซึ่งในส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่า Klee เธอเนี่ยเป็นอัจฉริยะในรอบ ห้าร้อย ปีเลยนะ ถึงน้องเขานะครับจะซุ่มซ่ามไปหน่อยแล้วก็สร้างปัญหาก็ตามนะครับ แต่ผมว่าทุกคนนะครับก็รัก Klee เป็นอย่างมากเช่นกันครับ ฟังจากที่ผมเล่าไปครับหากคุณทำให้ Klee ร้องไห้นะครับก็เหมือนที่ผมกล่าวข้างต้นครับคุณจะโดนอัศวินแห่งฟาวเรียนกระทืบครับแล้วคุณก็จะโดนชาวเมืองมอนสแตดกระทืบเช่นกันครับและแน่นอนครับคุณจะโดนแฟนคลับของ Klee รุมกระทืบซ้ำเติมอีกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับนี่ก็เป็น top tier ตัวละครครับที่คุณไม่ควรไปยุ่งเด็ดขาดครับและก็เหมือนเดิมครับหากคุณชอบการ acting ไมค์คุณภาพต่ำของผมที่ทำให้รางวัลออสการ์ยังต้องกรีดร้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปในอนาคตกันด้วยนะครับและหากคุณอยากได้เนื้อเรื่องของเกมอื่นหรือว่าตัวละครอื่นนะครับคุณก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม